คงจะเป็นในส่วนที่จากเราได้รับฟังนะคะ ในส่วนของคลิปนะคะ คลิปวิดีโอในส่วนของโป่งธนูโมเดลนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสร้างการมีส่วนร่วมนะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่เราจะสร้างคลังอาหารชุมชนนะคะ ในพื้นที่นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของขั้นตอนแรกเนาะเราจะมาวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่ของตำบลเราก่อนนะคะว่า ในพื้นที่ของตำบลทองมงคลอำเภอบางสะพานนะคะ จะสามารถดำเนินกิจกรรมได้ในรูปแบบไหนบ้างนะคะ
สิ่งดีๆในชุมชนของเราว่ามีอะไรที่เด่นๆที่ดีๆสำหรับตำบลทองมงคลของเรานะคะให้ทุกหมู่บ้านได้นำเสนอเป็นรายหมู่บ้านได้เลยค่ะ
ตัวแทนผู้ใหญ่บ้านหมู่5แล้วกันค่ะ ตัวแทนผู้ใหญ่บ้านหมู่5อยู่ไหมคะพี่สมพร
เปิดไมค์ไม่เป็น
มาแล้วมาแล้ว โอเคเดี๋ยวงั้นพี่สมพรก่อนนะคะ มาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะพี่สมพรคิดว่าในส่วนของ หมู่บ้านนะคะ ของเราที่อะไรที่เป็นจุดเด่นจุดแข็งที่จะ ช่วยสนับสนุนให้ในส่วนของการดำเนินกิจกรรมตรงนี้จะขับเคลื่อนไปได้บ้างคะ
นะคะว่า บ้านเราก็ปลูกผักกินกันแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันน้องน้ำ สมุน มีกันเกือบจะทุกบ้านนะน้องน้ำพูดถึง
หมู่7ค่ะ หมู่7อยู่ไหมคะ
มีค่ะอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ค่ะแบบบ้านผู้ใหญ่เนี่ยค่ะปลูกผัก ปลูกทุกอย่างที่รับประทานได้อะค่ะมีค่ะ
ก็คือเริ่มต้นที่ตัวผู้นำใช่ไหมคะ
ปลูก
ผู้นำ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ในหมู่บ้านเนี่ยก็คือมีการปลูกพืชผักสวนครัวเนาะ
ใช่ค่ะปลูกอยู่ค่ะ
ในส่วนของคณะทำงานคนหรือว่าผู้นำนะคะ อันนี้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะ
จุดเด่นของเราคือน้ำค่ะน้ำอุดมสมบูรณ์ดีค่ะจุดเด่น
แหล่งน้ำนะคะเรามีแหล่งน้ำ
บ้านใช่ค่ะแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ซึ่งสามารถ เลี้ยงสัตว์น้ำได้ ช่วยให้หมู่บ้านเรามีอาหาร ที่มาจากสัตว์น้ำอะค่ะ
แหล่งน้ำเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยบางส่วนก็ต้องไปฟื้นฟูเพื่อที่จะเอาประเภทอะไรต้นหญ้าอะไรต่ออะไรเนี่ยออก แล้วก็แผนงานที่คุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดทำฝายชะลอน้ำเล็กๆเป็นฝายแมวฝายชะลอน้ำแบบเนี้ย การทำเกษตรเนี่ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือน้ำ ดินเสื่อมสภาพมันก็ต้องมีการบริหารการจัดการเรื่องดิน
สัญญาณดีขึ้นไหมคะได้ยินเสียงชัดเจนไหม
ชัดแล้วค่ะ เริ่มชัดแล้วค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินชัดขึ้นนะคะ
ชัดค่ะ ชัดขึ้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องน้ำจะขออนุญาตสรุปอีกรอบนึงนะคะสรุปในส่วนของ ศักยภาพในส่วนของการวิเคราะห์นะคะในพื้นที่ตำบลทองมงคลของเรานะคะก็คือในส่วนของจุดเด่นนะคะก็จะมีในเรื่องของทุนนะคะที่เป็นทุนมนุษย์ทุนสังคมทุนกายภาพที่รวมไปถึงคณะทำงานแล้วก็การมีผู้นำที่มีความเข้มแข็งนะคะในพื้นที่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำนะคะซึ่งตรงนี้ จะ ไม่ได้มีในทุกพื้นที่นะคะเป็นบางพื้นที่เท่านั้นที่มีเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะนอกจากนี้นะคะศักยภาพที่เรียกได้ว่าเป็นจุดแข็งของตำบลทองมงคลก็คือเรามีในส่วนของการนำเยาวชนนะคะเข้ามาร่วมในการทำกิจกรรม ที่หลากหลายนะคะในกิจกรรมต่างๆนะคะก็จะมีเยาวชนเข้ามาร่วมด้วยนะคะ แล้วเรามามองกันในส่วนของจุดอ่อนเนาะจุดอ่อนในพื้นที่ตำบลทองมงคลเราก็คือส่วนมากนะคะจะเป็นแหล่งน้ำตื้นเขินนะคะน้ำแล้งน้ำแห้งนะคะก็คือเป็น เขาเรียกว่าปัญหาน้ำหน้าแล้งเนาะต้องการในส่วนของ การได้รับการฟื้นฟูในแหล่งน้ำนะคะเพื่อที่จะให้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะคะที่มองว่าเป็นอุปสรรคในการดำเนินกิจกรรมก็คือปัญหาในการรวมคนนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ ก็จะถือว่าเป็นอุปสรรคที่เรามองว่ามันจะทำให้กิจกรรมตรงนี้ ดำเนินการได้ไม่เต็มที่นะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมที่เราจะต้องทำต่อนะคะก็คือการส่งเสริมที่จะให้ตั้งแต่ระดับครัวเรือนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะที่มันเกิดขึ้นเนาะอย่างที่เราเสนอกันไปแล้วนะคะว่าช่วงนี้เราสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ก็ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะก็เหมือนกับเราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองกลับมาส่งเสริม วิถีชีวิตเดิมๆการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ การมี ตู้ยาข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวน้ำจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าแนวทางการขับเคลื่อนนะคะที่ว่าเราจะขับเคลื่อนกันยังไงก็คือเริ่มต้นจากการขับเคลื่อนในระดับครัวเรือนให้ได้ 100% นะคะแล้วก็ขยายผลต่อในระดับชุมชนนะคะ โดยต้องผู้นำต้องเป็นต้นแบบต่อจากนั้นก็จะมีในส่วนของการแบ่งปันช่วยเหลือกันภายในชุมชนในตำบลนะคะแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนในกิจกรรมรูปแบบของบวรนะคะบ้านวัดโรงเรียนที่อาศัยคนในชุมชนมาร่วมกิจกรรมกันนะคะก็แผนอีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะขับเคลื่อนกันต่อได้นะคะก็คือการทำตลาดชุมชนตลาดในตำบลนะคะ เพื่อนำพืชผักขายกันในราคาที่ย่อมเยานะคะ สามารถ ช่วยเหลือกันภายในชุมชนนะคะ คนที่ขายก็ได้กำไรได้ในส่วนของเงินที่เป็นในส่วนของต้นทุนการผลิตคืนนะคะ ในส่วนของผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์ในส่วนของอาหารที่ปลอดภัยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนแผนการดำเนินการขับเคลื่อนนะคะ ในอนาคตเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงทางอาหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งเราเน้นนะคะในส่วนของการขับเคลื่อนในระดับครัวเรือนให้ได้ 100% นะคะ ก่อนที่เราจะดำเนินการขยายผลต่อในระดับชุมชนนะคะ หรือว่าการดำเนินการขับเคลื่อนในรูปแบบอื่นๆนะคะ